แพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนาเลขานุการคณะกรรมาธิการการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานณหาดปานาเละจังหวัดปัตตานีกรณีตะกอนทรายทับถมบริเวณเขื่อนปากร่องน้ำปานาเละพร้อมรับฟังปัญหาเสียงสะท้อนและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่ณห้องประชุมชมรมประมงพื้นบ้านตำบลปานาเละโดยมีนายสุประชัยเกตแก้วผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งที่เก้า นายสุไลมานดาราโอประธานบริหารจัดการทรัพยากรประมงโดยชุมชนชมรมประมงพื้นบ้านตำบลปานาเละผู้แทนจากสำนักงานกรมเจ้าท่าผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่ผู้แทนจากสมาคมลุ่มน้ำสายบุรีและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยประธานชุมชนประมงพื้นบ้านปานาเละนะคะก็ได้มีการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะว่ากระบวนการที่ทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งหาดปานาเละนั้นประกอบไปด้วยลมพายุในฤดูมรสุมพายุขนาดใหญ่กระแสน้ำขึ้นน้ำลงซึ่งก็เป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดการกัดเซาะหรือว่างอกของแผ่นดินลักษณะทางกายภาพของชายฝั่งทะเลพื้นที่ต่างกันอาทิแนวสันทรายสิ่งก่อสร้างที่ลุกล้ำเข้าไปในทะเลทำลายป่าชายหาดหรือว่าป่าชายเลนลมแรงคลื่นใต้ทะเลและภาวะน้ำทะเลหนุนทำให้ทิศทางลมมรสุมทำมุม เก้าสิบ องศาจึงเป็นเหตุนะคะทำให้มีการกัดเซาะจำนวนมากซึ่งผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวก็ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ทำอาชีพประมงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเรือประมงกว่า สองร้อย ลำได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถที่จะนำเรือออกหาปลาได้นำมาสู่ปัญหารายได้ครอบครัวไม่เพียงพอปัญหายาเสพติดเป็นต้นดังนั้นนะคะก็จึงมีการขอเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วย สาม วิธีด้วยกันก็คือ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยมีการขุดลอกปากร่องน้ำในกรณีที่ตื้นเขินหรือว่าซื้อเรือขุดพร้อมมอบงบประมาณให้ท้องถิ่นดำเนินการ สอง ให้เรือขุดลอกของหน่วยงานกรมเจ้าท่าทำการบำรุงรักษาร่องน้ำ สอง ปีต่อครั้ง สาม ค่ะ การแก้ไขปัญหาระยะยาวโดยการปรับปรุงต่อแบบเพิ่มเติมตามแนวสันทรายด้านแพทย์หญิงเพชรดาวก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์รัฐสภาค่ะว่าจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปีซึ่งการกัดเซาะชายฝั่งหาดปานาเละนั้นประชาชนในพื้นที่ต้องการแก้ไขปัญหาที่จะสามารถทำได้เลยในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวโดยในเบื้องต้นนั้นประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้มีการรวมตัวกันโดยใช้รถที่ขุดลอกเป็นของส่วนตัวซึ่งก็เป็นการแก้ไขได้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นส่วนการแก้ไขในระยะกลางและระยะยาวนั้นจะต้องมาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งในระดับอำเภอระดับจังหวัดเนื่องจากว่าแต่ละฝั่งชายหาดทะเลนั้นหากมีการสร้างเขื่อนที่แข็งแรงในแต่ละพื้นที่อาจจะส่งผลกระทบต่ออีกพื้นที่หนึ่งได้ซึ่งก็จะต้องมีการสำรวจในแต่ละพื้นที่ก่อนส่วนในระยะยาวนั้นประชาชนต้องการที่จะมีการกระจายอำนาจเต็มรูปแบบให้กับท้องถิ่น เนื่องจากว่าหากท้องถิ่นมีอำนาจก็จะสามารถบริหารจัดการและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง แพทย์หญิงเพชรดาวกล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของกฎกระทรวงหรือว่ากรมใดกรมหนึ่ง แต่ว่าเป็นหน้าที่ของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องร่วมร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเหล่านี้สำเร็จได้ โดยตนจะนำเรื่องดังกล่าวสรุปเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการ เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลต่อที่ประชุมให้ได้รับทราบ เพื่อหาแนวทางวิธีการช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่ง เรื่องของร่องน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ใช่การทำงานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ มีทั้งโครงสร้างแข็งมีทั้งแบบธรรมชาติต่างๆ ฉะนั้นมันต้องร่วมกันสื่อสารวันนี้เราโชคดีค่ะ ที่มีทั้งกรมเจ้าท่ามีทั้งกรมทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ชายฝั่งมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ก็ถือว่าจะสรุปแล้วก็เข้าไปในคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งค่ะ